สวัสดีครับ มองหางานอยู่ใช่ไหมครับ ถ้ามองหางานอยู่วันนี้มีงานของธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เปิดรับสมัครสอบเป็นพนักงานการเงิน 150 อัตรา รับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ตำแหน่งที่รับนะครับก็เป็นพนักงานการเงินระดับ 4 จำนวน 150 อัตราเงินเดือน 15,000 บาท คุณสมบัติเฉพาะตำแหน่ง 1 อายุไม่เกิน 35 ปีบริบูรณ์ นับถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 2 ต้องสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปริญญาตรีหรือเทียบเท่า จากสถาบันการศึกษาที่กพ.รับรองภายในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 และในใบรายงานผลการศึกษาหรือว่าทรานสคริปต์หรือปริญญาบัตรต้องระบุว่าเป็นสาขาวิชาเอกโปรแกรมวิชาแขนงวิชา ก็เป็นสาขา major นะ ที่เทียบเท่าในระดับเดียวกัน ไม่หมายความรวมถึงวิชาโทหรือแขนงวิชาหรือว่าเป็น minor ตามที่ธนาคารกำหนด ดังต่อไปนี้นะครับ สาขาที่กำหนดคือ 1 เป็นบัญชีต้นทุนระบบสารสนเทศทางการบัญชี บัญชีเพื่อการจัดการ การสอบบัญชี บัญชีแบบบูรณาการ บัญชีเพื่อการวางแผนและควบคุม บัญชีการเงิน บัญชีบริหาร การตรวจสอบภายใน หรือข้อ 2 เป็นการเงิน การเงินการธนาคาร การบริหารการเงิน การเงินธุรกิจ วิศวกรรมการเงิน การเงินประยุกต์ การเงินและการลงทุน บริหารการเงินและการธนาคาร บริหารการเงินและการคลัง การลงทุนและการจัดการความเสี่ยงทางการเงิน การธนาคารและธุรกิจการเงิน การเงินและการธนาคารระหว่างประเทศ การจัดการการเงิน การเงินเชิงปริมาณ การเงินและการคลัง การธนาคารระหว่างประเทศ หรือข้อ 3 นะ เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์การเงิน เศรษฐศาสตร์การคลัง เศรษฐมิติ เศรษฐศาสตร์การเงินและการคลัง เศรษฐศาสตร์การเงินการธนาคาร การเงินและเศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์และการเงินระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเรื่องของวุฒิการศึกษาวิชาเอกที่ท่านจบมานะ ท่านต้องตรวจสอบให้ดี เป็นไปตามที่ธกส.ต้องการนะครับ 3. เป็นผู้ที่ฝากประวัติการสมัครไว้กับธนาคารผ่านช่องทางที่ www.irecruitbaac.com ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน บางคนอาจจะฝากไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ได้ฝากก็มีเวลาถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 นะครับ เดี๋ยวผม แนบลิงก์ของ www.irecruitbaac.com ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ใครสนใจสมัครก็เข้าไปกรอกใบสมัครนะ สำหรับการรับสมัครสอบผู้ที่สนใจและมีคุณสมบัติครบถ้วนถูกต้องตามประกาศของธนาคาร สามารถสมัครสอบผ่านระบบคลังข้อมูลของผู้สมัคร ที่เว็บไซต์ irecruitbaac.com เลือกสายงานที่สนใจในตำแหน่งพนักงานการเงินเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะ ได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการสำหรับผู้ที่เคยฝากประวัติไว้ในคลังข้อมูลของผู้สมัครแล้ว ให้เปลี่ยนสายงานที่สนใจเป็นตำแหน่งพนักงานการเงินเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น โดยธนาคารจะพิจารณาประวัติผู้สมัครจนถึงวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ผู้ที่เลือกตำแหน่งพนักงานการเงินต้องชำระเงินค่าธรรมเนียมการสมัครสอบ 280 บาท และต้องตรวจสอบคุณสมบัติของตนเองให้ถูกต้องก่อนไปชำระเงิน โดยพิมพ์เอกสารแบบชำระค่าธรรมเนียม การสอบในกระดาษ A4 ที่เว็บไซต์ดังกล่าวนะครับ โดยไปยื่นชำระเงินที่ธกส.ทุกสาขาในเวลาทำการของธนาคาร ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมจนถึงวันที่ 9 พฤศจิกายน 2564 เท่านั้น ผู้ฝากประวัติที่ชำระค่าธรรมเนียมการสอบภายในเวลาที่กำหนด ธนาคารถือว่าเป็นผู้สมัครเข้ารับการสรรหาคัดเลือกบุคคลภายนอก เพื่อปฏิบัติงานพนักงานการเงินระดับ 4 เพื่อปฏิบัติงานประจำสาขาและสำนักงานของธกส.จังหวัด ปีบัญชี 2564 และสามารถตรวจสอบผลการชำระเงินได้ทางเว็บไซต์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวดูตามลิงก์ด้านล่างนี้นะ ภายใน 2 วันทำการหลังจากที่ท่านชำระเงิน ทั้งนี้การสมัครสอบจะมีผลสมบูรณ์ เมื่อท่านชำระค่าธรรมเนียมการสอบภายในเวลาที่ธนาคารกำหนดนะครับ ท่านใดสนใจฝากประวัติไว้นะทำงานกับธกส.มั่นคงนะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ